Roger say hi our friend แฟนคลับ
Hello, สวัสดีครับ Hello, friends.
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ยายมองสิมาเว้าหยังว่าติเอ่อตอนแรกยายมองก็อันบ่ได้ว่าสิมาเว้าเรื่องนี้ดอกเนาะแต่ว่าก็มีหลายคนเนาะจ้ะพี่น้องอ่าทักยายมองมาใน Messenger เนาะจ้ะผู้ใดทักยายมองมาในอ่า YouTube ที่ยายมองเว้าเรื่องการหาฝอเนาะว่าหาฝอจั่งใดอ่าถ้าอ่าเว็บไซต์ไทยคิวปิดฟรีบ่หยังบ่ยายมองก็ตอบไปหมดแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าก็มีหลายคนที่ทักเข้ามาใน Messenger แล้วก็มาขอเป็นหมู่ยายมองแล้วก็ทักเข้ามาใน Messenger ว่าอ่ายายมองหาฝอเนี่ยยายมองเลือกฝอจั่งใดเข้าไปออนไลน์ในไทยคิวปิดจั่งใดแล้วก็อ่าเว้าภาษาอังกฤษได้บ่แล้วก็ให้ซอยหาฝอให้แหน่เนาะจ้ะพี่น้องยายมองก็สิมาเว้าให้คะคร่าวๆสิบ่ยาวเนาะจ้ะคลิปนี้สิพยายามเว้าบ่ยาวซึ่งอ่าถ้าแม่นผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งว่ายายมองหาฝอได้จั่งใดไทยคิวปิดอ่าในเว็บไซต์ไทยคิวปิดพ้อกันจั่งใดอย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องเข้าเข้าไปไล่เบิ่งในคลิปแรกๆของยายมองก็สิเห็นดอกจ้ะเพราะว่าอ่าวิดีโอยายมองก็มีบ่หลายเนาะจ้ะอันแล้วก็ภาษาอังกฤษของยายมองนี่ยายมองก็เรียนรู้นำหาฝอนำในเว็บไซต์ไทยคิวปิดเนาะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะอันบ่มีผู้ใดที่เป็นมาแต่กำเนิดเนาะจ้ะทุกอย่างเกิดการฝึกฝนเรียนรู้ learning by doing เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็สมัยนี้เรียนรู้ง่ายแรงจ้ะพี่น้องเฮามีอ่า Facebook สอนภาษาอังกฤษก็มี YouTube สอนภาษาอังกฤษก็มีแล้วก็มี Google Translate เนาะจ้ะเฮาพยายามใช้เป็นประโยชน์เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็การหาฝอหรือหาแฟนฝรั่งหรือหาสามีในอนาในอนาคตของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเฮาสิต้องโฟกัสหลายๆอย่างถ้าถ้าผู้ใดเข้าไปแล้วสิรู้ว่าเฮาสิหาฝอที่อันที่ match กับเฮาจั่งใดทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นนิสัยใจคอหรืออ่าทุกอย่างที่เฮาสามารถเข้ากันได้บ่เนาะจ้ะแล้วก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษกันไปแล้วก็แต่ละคนรับข้อดีข้อเสียกันได้จั่งใดทุกคนมีข้อดีข้อเสียเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็การหาฝออะเฮาต้องหาเองจ้ะพี่น้องบ่ว่าสิฝอหรือแฟนคนไทยเนาะจ้ะพี่น้องบ่บ่แม่นให้ผู้อื่นไปหาเฮาคือเฮาไปเลือกซื้อเสื้อผ้าเฮาต้องเลือกซื้อเสื้อผ้าที่มัน match กับเฮาที่เฮามักที่สุดที่เขาใส่แล้วเฮาดูดีที่สุดเนาะจ้ะพี่น้องคือการหาแฟน คือกันจ้ะพี่น้องสิให้คนอื่นมาหาก็บ่ได้เพราะว่าเราสิต้องได้คุยกันได้พูดคุยกันได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันอ่าว่าตรงกับเราบ่จั่งใดบ่เนาะจ้ะพี่น้องซึ่งหลายๆคนได้มองก็อยากมาย้ำเนาะจ้ะมันเรื่องเรื่องสามีหรือเรื่องแฟนสิหาให้กันบ่ได้ดอกพี่น้องเออถ้าแม่นหาให้กันได้ถึงหลายๆคนที่ยายมองอ่ะเห็นที่เขามาแชร์เนาะจ้ะพอหาให้แล้วก็ว่าคนนั้นบ่ดีคนนี้บ่ดีพอเลิกกันแล้วก็หาว่าหาคนบ่ดีมาให้จั่งซุจั่งซั้นจั่งซี้ซึ่งยายมองว่าอันเรื่องชีวิตคู่เราสิต้องอยู่ไปด้วยกันตลอดชีวิตแล้วก็พอได้เป็นสามีภรรยากันแล้วเราต้องรักต้องแพงกันเนาะจ้ะพี่น้องมันสิต้องเรียนรู้จากการเริ่มแชตแรกแรกอ่าพอรู้จักกันแล้วอย่างยายมองนี่พ้อพ่อใหญ่โรเจอร์ในไทยคิวปิดเราก็ต้องก่อนสิพ้อกันสเต็ปของการหาฝอนี่คือเข้าไปถึงมีหลายๆเว็บไซต์ที่โหลดมาจาก App Store เนาะจ้ะแต่ที่ยายมองเว้าเรื่องไทยคิวปิดเพราะว่ายายมองอ่ะเข้าไปออนไลน์ในไทยคิวปิดเป็นแบบเว็บไซต์หาคู่ซึ่งพอพอเราอ่ะพ้อกันแล้วเราก็ต้องมาเรียนรู้อีกว่าเขาแม่นสแกมเมอร์บ่ผู้ชายคนนี้มาหลอกลวงบ่โดยการที่ชวนกันมาผู้ใดมี LINE หรือมีอ่า Messenger หรือมี Skype หรือมี WhatsApp หรือมีอิหยังเราก็มากันข้างนอกเพราะหยังเพราะว่ายายมองเข้าไปในไทยคิวปิดยายมองบ่ได้เสียเงินเนาะจ้ะเข้าไปเป็นสมาชิกธรรมดาพอเรารู้เราได้ฝอที่ถูกใจเราก็มาคุยกันอยู่ข้างนอกคุยกันได้วิดีโอคอลกันได้สื่อสารกันเนี่ยเราสิรู้ว่าคนนั้นน่ะตรงสเปกเราบ่ไปกันได้บ่นิสัยใจคอไปกันได้บ่เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็อ่าเขาเป็นคนจั่งใดถึงได้การพูดคุยกันมันก็สิมีสเต็ปอีกเด้อจ้ะพี่น้องพอได้พูดคุยกันปั๊บก็สิมีสเต็ปนัดเดทกันบางคนก็เดทครั้งเดียวก็โอเคเลย perfect แต่งงานบางคนก็เดทครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วแต่คนเนาะจ้ะพอหลังจากเดทแล้วตกลงปลงใจกันแล้วแม่นแท้แน่นอนคู่เฮาแท้ก็มีการอ่าจดทะเบียนแต่งงานแล้วแต่ไผสิอ่าแต่งงานหรือไผสิจดทะเบียนอย่างเดียวอย่างยายมองนี่บ่ได้แต่งมีพิธีแต่งงานแต่ว่าจดทะเบียนสมรสกันถูกต้องเนาะจ้ะพี่น้องนี่แหละสเต็ปของการอ่าหาฝอในเว็บไซต์เนาะจ้ะพี่น้องซึ่งสมัยนี้โลกออนไลน์อ่าง่ายเนาะจ้ะพี่น้องเราบ่ต้องไปหม้องหั้นหม้องนี้เราบ่ต้องเดินทางอย่างยายมองอะคุยกับฝอนำเฮ็ดเวียกในสวนนำโน่นนี่นั่นเนาะจ้ะพี่น้อง อันสรุปคร่าวๆเนาะจ้ะพี่น้อง การหาฝอบ่ว่าสิเป็นอ่าหาแฟนคนไทย หรือหาสามีคนไทย หรือหาสามีฝรั่งเฮาสิต้องเลือกด้วยตนเองจ้ะพี่น้องบ่ต้องให้คนอื่นมาเลือกให้แล้วก็ถ้าแม่นเฮาต้องการแฟนต่างชาติเฮาเข้าไปฝึกฝนเนาะจ้ะพี่น้อง ฝึกภาษาทุกคนน่ะเรียนรู้กันมาเบิดจากอ่าสมัยยายมองนี่บ่บ่มีอนุบาลเนาะสมัยยายมองก็สิเริ่ม A B C D อ่า ประถมมัธยมก็ได้มาเรียนรู้จริงๆจังๆ แต่ว่าฝอยายมองนี่ก็เป็นคนสหรัฐ เขาก็สิออกเสียงคือในสไตล์ของคนสหรัฐเฮาก็พยายามเรียนรู้เอาเนาะจ้ะพี่น้อง อ่าถ้าผู้ใดได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อ่าแล้วก็ผู้ใดได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยในการอ่าตั้งใจหาฝอแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จเด้อจ้ะยายมองก็เอาใจช่วยทุกคนสั่นคลิปนี้ยายมองก็ไปก่อนเด้อจ้า มันยาวแล้วจ้ะคลิปนี้เจ็ดนาทีแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายโรเจอร์ say bye bye my friend
Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ